สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ สิได้ ก็ได้มาหาเลาะเบิ่งนกต่อเนาะครับเนาะ มาพอดีมาบ้านก็เลย เป็นทางผ่านครับก็เลยมาแวะ หาอาจารย์ใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะ บ่ได้มาหาเราประมาณ สามสี่ ปีแล้วเนาะครับ ก็บ่ทันรู้เนาะครับว่าจะอยู่บ้านบ่ <laughs> เซียนเก่าเซียนแก่ครับผม โอ้ครับเดินนี่เป็นแต่ต่อนกอ่าดินดีนะครับ หมางปลา บ้านเราหลังไหลน้อครับ เฮ็ดใหม่ครับเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่เราก็จำบ่ได้ บ้านไหนมีนกแม่นหลังนั้นล่ะครับผม
ตัวนี้นกผู้อ่างแล้วก็อันหมุนพร้อมนี่
ตัวนี้
อ่าได้ดวงงวดมีตัวเดียวเลย
ครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนกบ้านเซียนใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะ
อ่า
<laughs> อ่างจะค่ำพอ
โอ้ยอ่างค่ำ ไปแล้ว
ฮะ
โอ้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 ไปแล้ว
สุดบ่สุดบ่
ว่าว่าสุดปานใด
มีแต่นกมีแต่นกคัดติ
ว่า
ครับผม บ่ได้เพาะแม่นบ่นี่มีแต่เป็นนกคัดเฮา
ว่า นกคัดไปวัดไหนยินเสียงวัดนก
เด้อครับโอ้นกก็หลายอีหลีครับมีแต่นกคัดไว้
อันนี้มันง่อย
อันนี้นกปันง่อยติครับ โอ้มีตัวงามแม่นเนาะเพราะว่ามันอยู่กรงใหญ่ดีเด้
อ้าว
นกหายติ
ไปใช้ตัวหนึ่งมันออกไปใช้ล่ะ
อ้าวนกเสี้ยนเสียแล้วครับป่านนี้
โอ้นกออกตัวหนึ่งเลยนี่
ใส่มันออกใส่โอ้ออกก้นมัน
ออกไปอีก
นี่
โอ้นกออกตัวหนึ่ง
โอ้ ย
ออกเร็วๆอีนี่
หมายมาเบิ่งจักเที่ยติเดี๋ยวนี้
โอ้ยขันมาเลยนี่นก
โอ้
โอ้นกออกตาย
<laughs> ปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยนกหลายๆครับผม
ตัวนี้เข้ากันน้ำ
เขาจนอันนั้นพี่น้องบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อว่าซั่น เขาก็จนออกนอแล้ว
ว่าเขามันทายมันอยู่ไหนอยู่
ปาดอ้อมเฮียนอีหลีตัวนี้
ถ้าได้ขายตัวเดียวเนี่ยเขามาญาติเอาซ้ำเนี่ย ว่าหมูลูกเขยว่าบ่ให้ก็เอา
อ๋อ
โอ้ย
มันเป็นจั่งใดเขาเจ้าคือญาติตัวนั้น
มันบ่มีตัวให้เด้
โอ
เขาเดียวตัวเดียวก็เลยบ่อยากให้
้ โอ้นกมันพ่อแอบเบิดไปพอ
นกขันมาแล้ว โอ้นกตัวนี้ออกไปยังไงเนาะบ้านนี่
โอ้คุณครับพะเนียดสีหนัง
เนี่ยสี่หลัง
มากละ
เอาหลังละสามร้อย
ฮะ
หลังละสามร้อยมาเอา
หลังละสามร้อยครับพี่น้อง ขายวัตถุหลังป่ะนี่
พอแล้ว ไอ้ สองหลังเอาไว้สองหลัง
อันหลังใดแดให้เรียกเอาเลย
อ่าว่านี่มี อ่า
เออมากหลังนี่ไหม
นี่หลังขายครับนี่หลังไว้ใส่ สองหลังนี่ขายนี่
นี่
อ่า
ของเซียนไหนครับนี่
หลังละสามร้อยของเสียแร่เบิด
ของเซียนแร่เบิด
อืม
หลังละสามร้อยโอ้ยป่านคอได้บัดนี้
อ่า ย่างดี
โอ้ดีดีครับงานเนียนอยู่ของตัวแร่นี่ ของเซียนแร่ไปหาบ่เห็นไหมครับไปบ้านเนื้ออยู่บ่เห็น
ตะแล่มันนั่นนั่นตะแล่มันนั่น อันอยู่บ้านตะยุ่นเดียวเนี่ย
แต่ยุ่นใสเป็นหยัง
ตะยุ่นปากหลวดละแล้วเขามา ซื้อห้ำ ไก่ตีก็มีนี่เดียวก็เอานี่
ครับพะเนียดงามอยู่ครับหลังละสามร้อยพะนะ <laughs> โอ้ยผมสิเอาไปใส่อยู่แล้วสามร้อย เอาพอคือมื้อนี้คือบ่มีเงินสามร้อยเนาะมื้อนี้เนาะ สองร้อยบ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ราคาราคาเอาของเขามาแล้วนี่
ซื้อมาหลังละสามร้อย
อืม สามร้อย
เอาก็ใส่แล้วโดนแล้วเนาะก็ให้ซะลูกให้ลูกให้หลานซะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
สองร้อยมีเงินอยู่สองร้อยนี่
ของแพงไว้คือยังนี่ก็ท่านก็หมดตัว
ซื้อไปหอยได้ซื้อดอก
ว่าจะโซ่ขายนี่มันมีผู้เฮ็ดเด้แต่เนี่ย
เศร้าละติดตะแล่
ตาย แต่เนี่ยตายเรามีผู้เฮ็ดดิ
ห่วยเราบ่ทันตายเสียงแล้วหลาย
บ่กันเที่ยตายว่าเที่ยตายว่ามีผู้เฮ็ดดิ
เราพอใส่อีดอกเนาะ
อืม
เอามันมีโอ้มีแต่ของเซียนแร่นี่ก็เซียนแร่ตัวนั้น
แรกเว้ย
แร่เบิดอันตะไคร้อันนั้นเด้ครับ อันนั้นก็แร่
ขายเด็กกันของตะแล่
โอ้แถวนี้
ตะแล่เฮ็ดรถรุ่นแรกเนี่ย
แถวนาคานี่มีแต่เซียนแร่เบิด
อืมเนี่ยมันตะแล่เว้ยนี่
หลังละสามร้อยพี่น้อง
อืม
พอเอาตายว่าผมว่า <laughs> โอ้ มานบ่ล่ะ
มันเนี่ยตัวมันมันสองอันเด็ใส่ตลอดเลย
โอ้แม่นแม่นหอยอยู่เฮียนมันก็บ่หมานแล้วบ่ไปป่าเกีย ไปบ่เบิ่งริวตันคือว่ามีริวตัน
โอ้ยนกตาออกได้ยามไหนวะ
โอ้ยมันก็ออกกดมันนี่ล่ะพอเอ้ยมึงเด้อ
ออกก้นนี่แล้ว
เอาอันนั้นนะบ่ต้องเอาอันนี้นะพื้นมันน่ะเอาเป็นพลาสติกเอา สนิมมันค่อยบ่ขึ้น
โอ้ ยออกนี่เลย
บ่แม่นริวตันไข่แน่เนาะ
บ่รีบเร็วตันเอาไปครั้งแล้วบ่ออกออกดอก
อ๋อ ริวตันติเดี๋ยวเดี๋ยวย่านเจ็บริวตันไปเด้มื้อนี้ มีจักตัวริวตันน่ะ
มีตัวเดียว กัน
อ๋อ
บ่ทันบ่ได้มาขันเลยอังไว้ดิ
ครับเราเฮ็ดดีดีครับพี่น้องหุ่นยาวมาแต่เป็นคอกไผคอกมันเลย
สองกุ๊ก
นกคัด
ผู้ใดมาเบิ่งอยู่บ้านไหนเลย
โอ้เพิ่นเบิ่งอยู่ใน YouTube นี่ล่ะ
เรียนแล้ว มันอยู่บ้านไหน
พี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งอยู่ใน YouTube นี่ล่ะ พาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งซื่อดอก มาชม
ตัวใดมันไล่งามนู่นน่ะ
ตัวนี้ดังมันคือบ่คือหมู่เหรอ
ต่ำกงเล็กเนี่ย
บ่บ่มันเป็นโน่งๆนนกๆไหม
ต่ำกงเล็ก
โอ้เข้าท่าเว้ยบรรยากาศดี
ยางว่าพี่
บ่มีเขาสว่าบ่พ่อ
บัว
บ่ลองเล่นเขาสว่าแหน่หาต่อมาไว้เล่นได้แหม นกนกนกต่อเขามีจักตัวนกต่อ
หนึ่ง
ว้ายเลี้ยงหลายๆคือมีนกต่อน้อยแท้
ไว้ตั้งนั่นนี่ ทำบ่เลี้ยงหลายเลยนกต่อเพียงหัวอานเนาะ
นี่ก็นกคัด
สองกลุ่ม
โอ้ มีอ่างบ่พ่อ มันใจเลี้ยวตันหมดแล้วเลี้ยวตัน
ขามมันสิมาเอาแต่แรกว่าบักขามสิมาเอาโอ้บักอัน อันนั้นสิมาบัก ยังก็บักอัน ว่าหลงเลือด
จานตาน
ก็อาจารย์ต้าน
สิมาเอาเอาเลี้ยวตัน
ว่าว่าสิไปอาญาน้ำตะเล่ซั่นเด้
ใส่จะได้มันตัน โอ้ตัวอยู่พุ่นอ๋อ
ยุคงเล็ก
ตัวนี้ก็ธรรมดา
อ่าธรรมดา
อ๋อ
เป็นต่อได้
นี่เนี่ยผมว่าเอากรงอันเนี่ยเฮ็ดขอท่าน่ะมันบ่เข้าสนิม
ที่รอน อ่า
เนี่ย
นั่นล่ะตะกี้ก็เอาบ่ทันเอาซุ่มนี้ตะกี้เอาก็ เอาเหล็กกองเหล็กอันนี้ว่าก็มาเฮ็ดใส่นี่กองซุ่มนี่เนี่ย
อืมมันทนแดดทนฝนนะพวกนี้
มากินแต่นิ่มเนี่ย นี่มันยังห่างโพดเนี่ย ที่โพด รุ่นรุ่นอันห่างเนี่ย
เออรุ่นที่นะตอนนั้นเบิ่งมางามมันสิเนาะมันทึบ อืม
โอ้นกออก ไปทางไหนเนาะ หน้าบาดแต่ใจเนี่ยใส่กุ้งไงไปจังซี่
โอ้คำพยาบาลผมได้เป็นเศร้าวันนี้นี่ใส่ไว้นี่
โอ้ย เก้า
<laughs> เอ้าคือเห็นตาแลไปห้อยไปต่ออยู่
อันแย่ไปอยู่ตัวอันนี้บ่ได้ไปโดนเลยเด้เพราะว่ายากนี่ยากหมูใส่เบ็ดเนี่ย บ้านนกต่อ
โอ้ตัวนั้นนกต่อ
เสื้อตอนมีหนุนพร้อมกู้นั่งกู้นี่ยืนเที่ยงที่นี่เลยมันกู้
คู่
อ่า ยืนเที่ยงพอวอย่อข้อขึ้น
อันนี้มันอีหยัง
กู้ พอก็เต้นโป๊ะใส่เลย
ให้มาโครงการอีหยัง
แบ่งละแบ่งหลายปานใดล่ะ
กู้มันยืนขึ้นเลย ฮะ
หลายปานใดล่ะตัวนั้น
ว่าได้ขายดอก
บ่ได้ขายดอกพี่น้อง
มันพันหาสิขายว่านะ
อ๋อ
เลยมันหมดแล้วเรามัน
เป็นวันเหมือน
โอ้
เลยหมด
เก่า เขาให้โอกาสสะสมได้
สนใจแต่เลียวตันนี่แหละอีพอ
มันจะไม่เงินสดหรอกว่า
อยู่ตันนี่แหละ
ตันจิกแม่นบ่นี่
อ่า
เก็บภาษีขึ้นกับร้านค้า
ติ๊กเลยเสียงไงพอ ตัวนั้นสอง
อาศัยยังแต่แต่เงิน แต่เงินนั่นแต่เงินรับค่าเรามาเขามาซอย
พ่อใหญ่อันนั้นเล่ามานั่นอยู่ตัวพ่อใหญ่บ้านนั้นตัวนั้น พ่อใหญ่พ่อเล่ามีอัน
กับแม่ มันมัน
เล่าสู่ขวัญสู่หยังไงนะ เรามาหาลูกเขาตาเพชรดีๆไปเห็นฮอดบ้านเรา
ผู้ใดวะ ขับรถหยังมา
คุยกับ
วีโว่วะ
อ่า
เดือนนี้ก็
อ๋อ
เป็นเดือนแต่ว่าเขาใส่เป็นรายมือ
เซียนเซียนบุญตา
เออตู้คนตา
เออ
ตู้คนตาเราว่าเรื่องกับแต่เนี่ย
อ๋อ
เราบ่กล้าเขามานี่
เซียนบุญตาแล้วเมื่อนั้นก็ไปถ่ายคลิปบ้านเซียนบุญตานั่นละ
ซื้อหมูซื้อหมู ซื้อหมูซื้อเขาอันที่เขาคนละเกินนะ
เด้อพี่น้องเลี้ยวตันครับ
กันดีๆอัน
เป็นนกบ้านไหนก็พอเลี้ยวตันตัวนี้
นกนี่นกกอยเนี่ย นกดอนกอยนกบ้านนั่น
ท่อนตีมันท่อนนี่บ่
เออ นกดอนกองกอย
เลี้ยวตัน
อ่า ยังไงหอมนี่
เลี้ยวตันเสียงไง นกเอาอายุกงหลายปานใดครับ
ฮะ
อายุกงว่าว่าค้างโดนไป
โอ้ย นี่สองเดือนนี่ละ
อ๋อ
ได้งานของของเก่าป่ะ มึงมึงลักษณะคือประกันอนุวัฒน์บาน ก็เป็นในงานใช้ใช้อุปโภคบริโภค
สองเดือน
ว่า ว่าจะให้ ไว้เกิดกันสี่แยกไว้ก็แยกแยก
โอ้นี่ที่พ่อว่าไปใส่เบ็ดติ
ปวดเบ็ดขั้นเด็ดไปมื่นเนี่ย
โอ้ย
เงี้ยหยังครับปาด
ยังหว
หัวคันมีอะติได้
แล้วเนี่ยไปมื่นนี่แหละไป ไปบ้านนั้น
พ่อร้อยบ่ก็เบ็ดคือสองร้อยพุ่น
ว้าร้อยยี่สิบ
ส่งหลายของใหญ่ซื่อ
อ่าไปเพื่อนมูลรัด
ฮะ
เดี๋ยวเบ็ด